สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่าต้องขอกราบสวัสดีสำหรับทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับวันนี้มาอัปเดตกันที่หน้าสาขาหนึ่งครับผมพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับ มาพร้อมกับคุณ คุณหฤทัยนะครับ เจ๊หญิงของเรา
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ก็เจอกันเช่นเคยนะคะ อ่า วันนี้ก็ ของถูกลดแรก
เป็นการอัปเดตแล้วก็มาปรับราคา
อัปเดตเนาะ ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะ รถทุกคันในร้านถือว่าล้างสต็อกนะครับล้างสต็อก ต้อนรับช่วงอ่าฤดูการ ลงทำนานะครับ อ่าวันนี้อ่าที่สาขาหนึ่งที่หมู่บ้านหนองไฮตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอยู่ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศ คูเมือง อ่าห่างตัวอำเภอประมาณหกกิโลเมตรครับเบอร์โทรติดต่อศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้านะครับติดต่อได้ทั้งสองเบอร์นะครับผมหรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาก็ได้นะครับ วันนี้อ่ะมาล้างสต็อก มาดูกันว่ามีคันไหนนะครับ เอฟ ซี ถามมาเยอะครับวันนี้ อ่าถามมาเยอะว่ามีรถอะไรบ้างมีรถ อะไรยังไง ก็ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงเริ่มหว่านข้าวนะครับ อ่าลูกค้าก็มาหาโรตารี่โหถือว่าปีนี้โรตารี่ถือถือว่าขายดีมากนะครับผมโรตารี่ อ่าหาแทบไม่ทันครับตอนนี้ตอนนี้ก็ยังติดค้างออเดอร์กับลูกค้าอยู่หลายออเดอร์เลยตอนนี้ก็กำลังเร่งทำให้อยู่นะครับ ที่นี่ก็ ขายรถไถรถเกี่ยวข้าวแมคโครหกล้อสิบล้อรถยนต์รถปิกอัพนะครับคอนเซ็ปต์เราต้องเป็นรถไถก่อนแล้วกันเดี๋ยวทางนี้เขาว่ากัน อ่ะมาดูรถไถก่อนคันแรกเลย คันนี้คูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับ คันนี้ แอล สี่ห้าศูนย์แปด มาพร้อมอุปกรณ์สามชิ้นครับ ด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่นะครับ อ่าคันนี้ ขนาดสี่ห้าแรงม้าครับอ่ะเดี๋ยว test ระบบกันให้ดูก่อนอ่าคอซิ่งสแตนเลสสวยๆเลย เก็บสีเก็บรายละเอียดให้ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยครับ อ่าเครื่องนิ่มๆเลย คันนี้อุปกรณ์สามชิ้นครับด้านหน้าผ่านหลังของโรตารี่ อ่า ราคา สุดพิเศษเลยวันนี้ อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่ อ่าจัดโปรคันแรกเลย คันแรกถ้าว่าโปรไม่แรง โปรไม่แรงไม่ได้ครับคันแรกเลย อ่าจากปกติสองแสนสามหมื่นเก้าพันบาท วันนี้อุปกรณ์สามชิ้นจัดราคาพิเศษไป เอาไปหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
อ่าอุปกรณ์สามชิ้นเลยด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่อ่าเอาไปก็พร้อมลุยงาน
โรตารี่ได้เป็นของช้างไหมครับ
อ่าโรตารี่เป็นของของค่ายอื่นครับไม่ใช่ของตาช้าง อ่า
อัปเดตพฤษภานะครับ
อ่าเดือนพฤษภาคม
มาช่วงกลางเดือนแล้ว
เอาอย่างนี้ เขาบอกว่ามาจากคลิปนี้นะ ถ้า เอฟ ซี บอกว่ามาจากคลิปหมูเห่าเครื่องบินหรือว่าคลิปของทางร้าน ลดไปอีกหมื่นหนึ่ง
ลดอีกหนึ่งหมื่น
หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทอุปกรณ์สามชิ้น
เอาใครบอกว่าดูมาจากคลิปนี้นะครับ
อ่า เขาบอกว่ามาจาก
ลดไปอีกหนึ่งหมื่น
คลิปอัปเดตล่าสุดนะครับ อ่าจัดโปรให้เลย ลดไปอีกหนึ่งหมื่นส่งฟรีสามร้อยโลของแถมห้ารายการมีให้เหมือนเดิมนะครับ
ไม่ลั่นมากครับ
อ่าตัวนี้มันมันจะมีอ่าตัว soft มันมีท่อพักอยู่ในตัว ตัวนี้สั่งมาใหม่ล่าสุดหรือว่า เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับท่อเลย ครบชุดของคูโบต้ายันมามีนะครับ ชุดละหนึ่งหมื่นเอ้ยชุดละหนึ่งพันห้าร้อยบาท
ชุดท่อเนาะ
ใช่ครับ
ปลาย
อ่ะอีกคันนึง คันนี้ก็เพิ่งมา คันนี้เป็นรถไถคูโบต้า คันนี้เป็น แอล วัน มาดูสภาพโดยรวมนะครับ
ตัวนี้กี่แรงครับ
คันนี้เป็นคูโบต้า แอล วัน สามสอง สามสองจุดห้า อ่าขนาดสามสิบสองแรงม้า
สามสิบสองแรง
ตัวนี้จะเป็นรถเก่าญี่ปุ่นนะครับ มาใช้ในงานในไทยไม่ไม่ไม่เยอะ สภาพดีมากคันนี้ ตัวรถก็จะเท่ากันกับคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด เลยนะ คันนี้ ขนาดเครื่องยนต์สี่สูบ อ่าเป็นเครื่องยนต์ขนาดสี่สูบสี่สิบ สามสิบสองแรงม้า อ่า สี่สูบไม่มีเทอร์โบ ถ้าว่าเป็นตัวมีเทอร์โบก็จะเป็นตัว สี่สิบสามแรง อ่า พวงมาลัย power สองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้ออ่าตัวนี้เป็นเกียร์คิงโคเมต เดินหน้าถอยหลังที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ อ่าจะเป็นสิบหกเกียร์เดินหน้าสิบหกเกียร์ถอยหลัง อ่าสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อ ตัวรถก็จะเท่าๆกับคูต้า แอล สี่ห้า ล้อหน้าล้อหลัง อ่าเท่ากัน
มีอุปกรณ์ไหมครับ
รถตัวเปล่า
ตัวเปล่า
จากปกติหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท วันนี้ปรับราคาพิเศษเอาไปเก้าหมื่นเก้า
เก้าหมื่นเก้า
เก้าหมื่นเก้าพันบาทคันนี้ส่งฟรีสามร้อยโล อ่ะ อ่ะลองอีกรอบดูสวยเดิมครับ
ตัวเปล่า
เครื่องไม่มีไอนะไม่ดัน รถมาถึงยังไม่ได้ล้างเลย เพราะว่าอันนี้เอาไปเอาไปเอ่อใส่ปุ๋ยร่องอ้อยเพิ่งเอากลับมาผมก็ทำไร่อ้อยเหมือนกัน ทำนาเหมือนกัน <laughs> หว่านข้าวหว่านข้าวตอนนี้ยังไม่เสร็จเลย โอเค มาดู Signature อีกหนึ่งคัน คันนี้ เอาคันราคาถูกๆก่อน คันนี้คูโบต้า <laughs> ไม่ใช่ คันนี้มิตซูบิชิสตาร์ด้าสตาร์ด้าตัวนี้เครื่องยนต์สองพันห้า
โอ้แค่เติม
เปิดฝาโปร่งก่อนเลย ดูเครื่องก่อน คันนี้สตาร์ด้า เครื่องยนต์สองพันห้ารถมาถึงยังไม่ได้ล้างเลยครับ เอาไปใช้งานก่อนเลย อ่า เครื่องดีคัสซีสวยครับ กันชนหน้าไม่มีแค่นั้น ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power เนาะ โอเค พร้อมใช้งานครับ จากปกติราคาสี่หมื่น วันนี้ โอ้สี่หมื่น สี่หมื่นนี่ก็ถือว่าขายถูกแล้วนะ
มีเล่มไหมครับ
เล่มทะเบียนพร้อมครับ ภาษีขาดแต่ไม่ขาดเกิน พวงมาลัย power ด้วย เครื่องดีคัสซีสวย แต่ว่าภายนอกก็ตามสภาพครับ โอ้โห โอ้โห บอกแล้ว เฮ้ย เอาเอารถตู้ไว้เลยนะ เอ้ย เอ้ย ของแรง ปกติสี่หมื่นเอาสามหมื่นห้าพอ
สามหมื่นห้า
อ่ะ สามหมื่นห้าพันบาท ฟังไม่ผิดครับ ราคานี้ ถูกกว่ามอไซค์ อ่า ใช้ขนข้าวขนของได้ไปตะลงตลาดได้ เข้าไร่เข้าสวนได้สบายครับ อ่ะเก็บเก็บลูกพี่เก็บเก็บเก็บเข้าที่เดิมครับ โหคันแรกราคาก็เร้าใจซะละ สามหมื่นห้าพันบาท รถปิกอัพ เพราะว่าถ้าได้ ได้ไปก็เอาไปเก็บสีใหม่ก็ หมดไม่เกินหมื่นครับ ได้รถสวยเลย เครื่องดี ราคานี้มีมาไม่บ่อยครับ ช่างจอดแอร์เย็นไหมช่างจอด ฮะ แอร์เย็นซะด้วย อีลีนะ อ้าว ไม่เป็นไรขายไป มีบอกครบก็ถือว่าโอเคแล้ว
ใจเย็น
พวงมาลัย power นุ่มๆเลยครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อม สามหมื่นห้าพันบาทโอ้พระเจ้าคันนี้เป็นมิตซู เป็นรถ four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อ มาพร้อมกับกระบะดำต่อใหม่ ภาษีไม่ขาดนะคันนี้กระบะอ่า ข้อเกษตรเลยทีนี้ กระบะข้อนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ เพิ่งต่อมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย เฉพาะกระบะต่อมา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท เป็นรถโฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อ อ่า ตัวนี้ก็เสริมแหนบมาเรียบร้อยนะครับตัวนี้
กระบะสวยมาก
ย้ำว่าเป็นกระบะต่อมาใหม่นะครับ อ่า
ดูดำไป
ยกดำได้ด้วย โหอย่างเท่ รับแลกเปลี่ยนตีเธอทุกรุ่นครับ ห้าคิวห้าคิว ห้าคิวเต็มกล่อง ฮะ อ่าสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อใช้งานได้ปกติ อ่ากระบะต่อมาใหม่เลย เสริมข้างพร้อมเรียบร้อยเสริมแบบมาอย่างเยอะเลย สองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อใช้งานได้ปกติ
เยอะมาก อันนี้เขาต่อใหม่เลยเหรอครับ
ใช่ครับ ยังไม่เคยใช้งาน
ไม่เคยใช้งาน
ยังไม่เคยผ่านมือชาย
อ๋อ นี่ดำไฟฟ้า
อ่า แอร์เย็นไหม โอ้ลูกพี่เอ้ยเปิดแอร์ก็เปิดไฟแต่ว่าเออ
แอร์ร้อน
เดี๋ยวมันต้องมีปุ่ม
โอ้นิ่มดีนะ
โอเค จากปกติราคาอยู่สองแสนสองหมื่นบาท ราคาธรรมดาเราไม่ขายครับ เราต้องขายราคาพิเศษ ลดไปสี่หมื่นไป หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทพอ
แสนแปด แสนแปดหมื่น
ลดไปสี่หมื่นบาท เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมส่งฟรีสามร้อยโล ของแถมห้ารายการมีให้เหมือนเดิม ครับสำหรับคันนี้นะครับ อ่า
สวยงามครับ
ถัดมา
โฟวินด้วย
แอล สองหกศูนย์ห้า คันนี้ก็ กำลังเก็บรายละเอียด ตัวเปล่าคันนี้สองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อ ตัวนี้กำลังทำฝาสูบนะครับ หรือว่าแยกอะไรก็แยกนะคันนี้ ใครอยากได้อะไรทักมา อ่าเครื่องเกียร์เฟืองท้ายคานหน้ามี นะครับแต่ว่าถ้าถ้าเกิดว่าทำพร้อมใช้ก็หกหมื่นบาท เป็นรถสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อ พอดีคันนี้ อ่าวาล์วรั่วก็เลยให้ช่างถอด ฝาสูบทำวาล์ว แล้วก็ปาดหน้าฝาสูบเรียบร้อย หกหมื่นครับ ยันมา ยันมาคันคันนี้แยกอะไรครับ เครื่องไปแล้วคันหน้าไปแล้ว ตอนนี้เหลือเฟืองท้ายล้อยางเกียร์ แล้วก็บอดี้นะครับ อันนี้ยันมาสามสิบห้าแรง อี เอฟ สามห้า ใครอยากได้ชิ้นไหนฝาไฮยังอยู่ ล้อหลังโอ้โหยางสวยๆเลย อ่า แล้วก็ล้อหลังตัวนี้ก็มี ขอบยี่สิบสี่ ถัดมา อ่ะ คันนี้อีกหนึ่งคัน กูต้า แอล สี่ห้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด คันนี้ก็เพิ่งมาถึงมาถึงเมื่อเช้า คันนี้ตัวรถกับใบดัน ขายราคาพิเศษเลย สภาพสวยเดิมครับคันนี้ เจ้าของเดิมเขาใช้ ดันดินกับรถแมคโคร แต่ว่าก็ไม่ได้ใช้งานหนัก เป็นรถสี่สิบห้าแรงครับเครื่องสี่ล้อโฟวิน คันนี้อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลัง จัดราคาพิเศษไปหนึ่งแสน หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
แสนห้าหมื่นเก้าพัน
อ่า จากปกติสายขายจะขายสักแสนเจ็ดเก้าแต่ว่าวันนี้เอาพิเศษไป แสนห้าเก้า เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลว ส่งฟรีสามร้อยโล หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทฟังไม่ผิดครับราคา แอล สามสี่ศูนย์แปด เลยแต่ว่าได้ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ไปนะครับอ่าราคานี้ถือว่า ไม่ผิดหวังครับเดี๋ยวดูเครื่อง
ไม่มีไอ
อ่า คัน แอล วัน คัน แอล วัน มีแบตไหม เอามาลองไหนกันตอนนี้บ้าง เดี๋ยวต้องทดลองพละกำลังความแรงกัน ระหว่างราคารถ เก้าหมื่นเก้าพัน กับราคา แสนห้าเก้า อ่า โอ้ โอเค โอเค เอาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งมาตรงนี้ตรงนี้ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ปะทะกับ แอล หนึ่งสามสอง อ่า คูต้าทั้งคู่ครับ โอเครู้เรื่อง แสนห้าเก้ากับเก้าหมื่นเก้า มาดูคันนี้ คันนี้ก็ อ่ารถไถยูโร ที เอฟ เก้าสิบ คันนี้เช็คเรียบร้อยนะครับ ก็คือเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คจุดรั่วซึม เช็คฝาหน้าอ่า ซีลกระบอก เช็คเปลี่ยนซีลล้อหลังนะครับ อ่าก็คือเอาไปพร้อมพร้อมใช้งานเลย คันนี้ อ่ามาพร้อมอุปกรณ์สามชิ้น ด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่อ่า ผ่านหลังไปผ่านเจ็ด ก็ทำสีให้ใหม่ทั้งกัน แล้วก็เดี๋ยวยางหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์ให้ที่สภาพดีกว่านี้ นะครับ ยางหลังสวย อ่าดูรอบๆคันกันเก็บรั่วซึมให้พร้อมเรียบร้อยทำสีให้ใหม่ทั้งคัน นะครับ ขายสองแสน สี่หมื่นเก้าพันบาท อ่าถูกกว่าคูโบต้า เอ็ม ห้าพันครับ ถูกกว่าห้าสิบแรง อ่าเช็คความใช้งาน อ่าเดี๋ยวยางหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนยางเปอร์เซ็นต์ที่สภาพดีกว่าให้ ครับอ่าคันนี้สองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท ส่งฟรีสามร้อยโล หลังคาเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เช็คไฟให้ทั้งระบบนะครับ เดี๋ยวแต่งให้สวยครับท่อปลายเลสสวยๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีเครื่องฝังปุ๋ยหมื่นหนึ่งของชูศิลป์
หนึ่งหมื่น
ครับเครื่องฝังปุ๋ยไร่อ้อย อันนี้ก็เพิ่งไปใช้งานมาเพิ่งไปฝังปุ๋ยไร่ตัวเองมา แล้วก็ คันนี้รถตัก ชุดตักแยกขายอยู่นะครับชุดตักใครหา ชุดตักตัวนี้อ่าชุดตักยกยกชุดขายสามหมื่นบาท
สามหมื่น
อ่า ถ้าว่าเอาไปทั้งคันก็สี่หมื่นห้า รถเครื่องหลวม มิตซูยี่หกแรง แล้วก็ทางโน้นก็นากาโน่ นากาโน่สามห้าแรง แยกอะไรนะครับ ใครหาอะไรคิดไหนทักมา ขายเป็นคันก็ขายครับ คันนั้นรู้สึกว่าเครื่องหลวม อ่ามิตซูอันนี้ก็แยกอะไร
ตัวนี้
ใช่ครับ
ตัวนี้
อันนี้ก็รถลากจูงยังอยู่
หลักจูง
แชมป์ สี่สิบแปดแรงสามสูบอยู่ คันนี้อย่างสวย แต่เครื่องหลวม อืม เครื่องหลวม คันนี้อ่าแชมป์ วาย ที โอ สามห้าสี่ เอ็ม อี อ่าขายตัวรถกับแบรนด์ตามสภาพนะครับ ยังไม่มีเวลาทำ อ่าเอาไปเจ็ดหมื่นบาท
เจ็ดหมื่น
ครับเป็นรถสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อสามสิบห้าแรงม้า
อันนี้ใช่ไหมครับใบดำ
ใช่ครับ รถสวยๆเลยสีสันเดิมๆ ไปเปลี่ยนแหวน เรียบร้อยเลย แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดอยากได้ก็ อ่าทางร้านก็รับทำอยู่นะครับถ้าว่าอ่าจะเอาก็รับบิวให้ปรับสภาพให้ ฟิตเครื่องให้ อ่าสองหนึ่งสามศูนย์ จอห์นเดีย ยังอยู่
สองหนึ่งจอห์นเดีย
เทเลอร์เทเลอร์ลากจูงหมื่นสามพันบาท
หมื่นสามพัน
ครับ เทเลอร์ไว้ขนของ เขาไล่เข้าสวน ขนปุ๋ยขน ขนรถไถก็ได้อยู่ ขึ้นรถไถสามสิบสี่แรง อ่า
ครับ
กระบะติดหกล้อพร้อมกระบอกพร้อมสะพาน สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
ครับกระบะยกลูกเลย แต่แต่ก่อนผมก็ใช้ตัวนี้แหละ แต่ใช้นานละ
ใช้คนรถไถ
ใช่ แต่ก่อนเราใส่รถฮีโน่ แล้วก็โคกคอกเหล็ก ข้อข้าง มีนะครับ สนใจชิ้นไหนก็ทักทายกันได้ นะไปดูฝั่งนู้นกัน ทางนี้ ก็ อะไรมือสองนะครับ ก็ยังพอมีอยู่นะครับ เครื่องเกียร์เฟืองท้าย รถไถแต่ละรุ่น ยันมาคูโบต้า แชมป์ อันนี้ก็นากาโน่ นากาโน่ตัวนี้ก็รื้อ ละ เฟืองท้าย แอล สามสี่ เฟืองท้าย เอ็ม เก้าพัน ฝาไฮ เอ็ม เก้า มี ตัวนั้นก็ แอล สามสี่ เหมือนกัน เกียร์หลักเกียร์กลาง ตัวนี้ก็ยันมาสี่ห้า เอ้าวันนั้นเดี๋ยว วันนั้นมีลูกค้ามาถามหา มาถามหาเกียร์กลาง ยันมา นี่ดิเกียร์กลางยันมาไหม ยันมาสี่ห้า ตัวนี้เลย
ตัวนี้
ใช่ ยันมาสี่ห้า อี เอฟ สี่ห้าสาม
เกียร์กลาง
อ่าเกียร์กลางมีเฟืองท้ายมี ปลุกพวงมาลัยมี อ่า ตัวนี้ M M เดี๋ยว ตัวนี้ M M ห้าพัน ตัวนี้ M เก้า คานหน้า M เก้า เครื่อง M เก้า มี อ่า ทะเลทอง สี่สิบแรง มี โรตารี่ อ่าโรตารี่ ตัวนี้อ๋อมีอีกตัวหนึ่งละ โอเค ก็โรตารี่ก็มีมาเรื่อยๆนะครับ ผานสาม แล้วก็ตัวนี้ ถังหยอดปุ๋ย อ่าเวลาหว่านข้าวติดกับตัวนี้ติดกับอ่าผานรถไถ ตัวนี้ก็ สี่พันบาท ครับ แล้วก็พวกใบดงใบดันคานใบดันมีนะครับสนใจที่ไหนทักทายกันได้ครับ คาด คาดติดรถไถมีอยู่นะ อันนี้ก็ท้ายสามสี่เกียร์สามสี่ ตัวนั้นก็โครง โครงชุดตักตัวนั้นก็โครงชุดตัก อ่า
ที่ไอตัดหญ้าไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้วครับ โละครั้งเดียวไปเรียบเลย
ของใหม่เนาะ
<laughs> ครับ ก็ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับทั้งสี่สาขายังไงเดี๋ยวไปเจอกันที่สาขาสองครับขอบคุณมากครับผม